ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่านักร้องคนซื่อที่ชื่อสายันสัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเสียงโชคชะตามากับเสียง เพลง ฟังเสียงเพลงร้องจากน้องคนใหม่ แม้นยามคุณว่าวุ่นสวงใน ผมกล่อมใจคุณด้วยเสียง เพลงยามไหนคุณเศร้า ผมเฝ้าขับร้องบรรเลงขับกล่อมให้หายวังเวง ฟังเสียงเพลงแล้วอย่าอาวรณ์ ก่อนหลับตาฝัน ฟังเสียงสายันสักหน่อย เปิดเครื่องรักค่อยๆผมจะคอยกล่อมให้ คุณนอน หยิบวิทยุ วางไว้ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะคุณนอนนอนหลับฝันถึงสายันสัญ ญา ฟังเสียงบรรเลงจากเพลงลูกทุ่ง ขอวอนแฟนบ้านป่าในกรุงโปรดช่วยพยุงให้ความเมตตา เพราะความจนยากผมจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าเช่านา สายันสัญญา จึงมาร้องเพลง กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านละกันนะครับผมป๊อปสามดาวนะครับผู้นำวงดนตรีสามดาวเวทีโค้งจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้ ดีใจนะครับที่พี่น้องมาให้กำลังใจกันมากมายเลยนะครับแล้วก็มารอชมพี่แจ็คธนพลของเราที่รออยู่ด้านหลังของเวทีแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังกวนอยู่นะครับสัญญาณใหม่นะครับขอโทษทีด้วยนะครับนะครับอ่าก็วันนี้พวกเรานะครับเป็นครั้งแรกที่มาที่ท่าวุ้งนะครับที่ วัดปากน้ำแห่งนี้นะครับโดย เสียตีของเรานะครับเป็นผู้ประสานงานมาแล้วก็พี่ประคาบเชิญยิ้มนะครับเดี๋ยวเราฟังผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆบทเพลงนี้มอบให้กันแล้วกันนะครับ เพลง